ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักนะครับก็พบกันอีก เช่นเคยนะครับวันนี้จะพูดถึงประเด็นของความรักซึ่งซึ่งกิจการของความรักประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญและเป็นประเด็นที่เด่นชัดทีเดียวที่แสดงออกถึงความรักนะครับนั่นก็คือ นักบุญเปาโลบอกไว้ว่าความรักคือ ให้อภัยทุกอย่างนะครับให้อภัยทุกอย่าง การให้อภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อยู่ใน ชีวิตของเราประจำวันที่ทำให้เกิดสันติทำให้เกิดความสุขนะครับความจริงแล้ว การให้อภัยเนี่ยนะครับมันมันมัน มันมีความหมายที่สำคัญเลยการให้อภัยก็คือการไม่ถือโทษการ ยกให้สำหรับความผิดที่คุณทำอาจจะทำต่อเราเองหรือทำต่อสังคมหรือทำต่อใครก็ตามเนี่ยนะครับ คือไม่ติดใจในการกระทำผิด ของคนอื่นนี่คือให้อภัยใช่ไหม เราจะมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่าให้อภัยโทษอภัยโทษก็คือ ยกโทษนั่นเองก็คือยกโทษแล้วก็ ให้เขาพ้นจากโทษที่เขาควรจะรับก็ยกเหมือนกับที่มีการ พระราชทานอภัยโทษอะไรต่างๆนะครับนี่นี่เป็นประเด็นทั่วๆไปที่ความหมายของการให้อภัยนะการให้อภัยจะเกิดขึ้นก็ต้องมีการทำผิดมีการทำผิดเกิดขึ้นแล้วคนที่ถูกทำผิดนั้นน่ะก็พร้อมที่จะยกโทษและให้อภัยอันนี้สำคัญเพราะว่ามันเป็น ความรักคนที่ให้อภัยได้มันต้องมีจิตใจจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยความสงสารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง แน่นอนเราพูดกันมาหลายครั้งแล้วว่าความรักนั้นมันมาจากหัวใจของคนที่มีสันติหัวใจของคนที่มีเมตตามีกรุณานะครับ ก็เพราะฉะนั้นในในแต่ละวันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันในฐานะเป็น มนุษย์ด้วยกันเนี่ยเราก็มีการผิดพลาดกันบ้างด้วยคำพูดด้วยความคิดด้วยกิจการกันแล้วแต่ หลายครั้งเราจึงต้องพร้อมที่จะ ไม่ถือสา แล้วก็ไม่ถือเป็นเหตุแห่งความแตกแยกแห่งความไม่ถูกไม่ถูกกันหรือว่าทะเลาะกันแต่ว่าเราต้องใช้โอกาสนั้นให้เกิด สันติสุขมากขึ้นเขาบอกว่าการที่เราได้รับอภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่จะทำให้เรา ต้องมีสำนึกต้องมีความคิดที่ถูกต้องด้วยในพระวรสารนะครับในพระวรสารก็มีบันทึกใช่ไหมการให้อภัย สำคัญที่สุดเลยคือต้องมีความสำนึกสำนึกแล้วมีสำนึกปั๊บเราก็จะ ได้รับการอภัยแล้วกับตัวสำนึกก็คือการรู้จักที่จะพร้อมที่จะกลับตัวกลับใจแก้ไขความผิดบกพร่องจึงได้รับการอภัยใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในเวลาเดียวกัน ถ้าถ้าสมมุติว่า เราให้อภัยเขาแล้วเขาก็ ไม่ คิดจะกลับใจไม่คิดที่จะเป็นคนดีอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าเราอย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้อภัยเราก็ต้องยกโทษจะพูดไปแล้วเนี่ยเมื่อเราเกิดมาเป็นคริสตชนเกิดมาเป็นศิษย์พระเยซูเจ้าเราก็ แทบว่าจะไม่ไม่สามารถที่จะโกรธเกลียดใครอยู่แล้วนะครับในพูดอยู่แล้วนะครับเวลาเดียวกันเราก็ต้องมีจิตใจที่จะให้อภัยยกโทษแล้วก็ ไม่ถือสาความและนี่คือสิ่งสำคัญนะครับทำยากไหมยากนะครับแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนและเรามีหัวใจมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความรักที่แท้จริงเนี่ยเราจะทำได้และเมื่อทำได้มันจะเกิดสันติในชีวิตในครอบครัวในที่ไหนก็ตามที่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องที่รักนะครับในโอกาสเนี้ยโอกาสที่เราเจริญชีวิตแล้วก็อยู่ด้วยกันในสังคมที่มีความ หลากหลายมีความ แตกต่างกันในทางความรู้สึกนึกคิดและอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมีการผิดพลาดกันเกิดขึ้นทะเลาะกันในระหว่างพี่น้องสามีภรรยาอะไรกันแล้วแต่ เราต้องรู้จักให้อภัย การให้อภัยเป็นหัวใจของความสุขที่แท้จริงที่จะอยู่ด้วยกันร่วมกันเป็นสังคมนะครับพระเยซูเจ้าก็ เป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วนะครับก็คงไม่ต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างไรบ้างเราก็เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องขอให้พวกเรามีหัวใจมีจิตใจของการให้อภัยของการ ยกโทษและมันเป็น กิจการของความรักที่เด่นชัดเลยนะการให้อภัยนะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับและ เช่นกันนะครับก็ขอ พี่น้องทุกคนมีความรักและก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอสำหรับความผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตกับเราและก็กับคนอื่นที่เขาทำผิดต่อเรานะครับโอเคครับสวัสดีครับและขอทุกคนโชคดีมีความสุขโดยทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ